งานครับ NMAX นะครับ ปีใหม่เลย น่าจะเป็นตัวร้อย ห้าสิบห้าอ่าร้อยห้าสิบห้าปีล่าสุดนะครับ เข้ามาติดตั้ง ไฟสปอตไลท์ยี่สิบวัตต์นะครับ ลูกค้ารอ crash bar แต่ว่าวันนี้เรายึดข้างบังโคลนไปก่อนนะครับ อ่า ให้ดูนะ ตัว ยี่สิบหก วัตต์นะครับ สปอตไลท์ยี่สิบหก วัตต์ตัวใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ระบบรีเลย์นะครับ กล้องมาเลย นะครับรีเลย์ไว้ตำแหน่งนี้นะครับ การจัมไฟของคันนี้นะครับ ผมทำเป็นปลั๊กทดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะ ให้กล้องให้กล้องเข้ามาดูหน่อย กล้องเห็นไหมนี่ นะครับ ผมทำเป็นปลั๊กทดนะครับ ทด นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ อ่า เวลาไฟเข้าไฟออกเนี่ยไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เวลา จะเปลี่ยนแปลงจะย้ายตัวอุปกรณ์นะครับ สามารถถอดปลั๊กทดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ย้ายได้เลยนะครับ อ่า นี่ให้กล้องดูนะนี่ เห็นไหมนี่ปลั๊กทดนะครับ นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ นี่นะ แบบนี้นะ ให้เพื่อนๆดู อ่า นี่นะ โอเคนะ เป็นบวก เป็นลบ เป็น Y connect มานะครับ แล้วก็ ยึดข้างบังโคลนไปก่อนนะ เพราะลูกค้ารอ crash bar นะครับ ยี่สิบหก วัตต์นะ NMAX ตัวใหม่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้ ระบบสวิตช์เนี่ย เดี๋ยวเป็นหูกระจกนะครับ สามทางไฟต่ำไฟสูงที่สวิตช์นะครับ อ่า เดี๋ยว test ระบบให้ดูครับ นะครับไฟต่ำจะเป็นแสงขาวนะครับ ไฟสูงแสงเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้ ยี่สิบหก วัตต์นะครับ เต็มๆเลยนะนี่นะ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ตัดระบบตามสวิตช์กุญแจนะครับ อย่างที่เราทำกันทุกคันนะครับ เราดับเนี่ย นะครับ ดับตามนะครับ อ่า ตัดระบบนะครับ แล้วก็มีรีเลย์โหลดนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊ก connect นะครับ ไม่ยุ่งระบบไฟรถเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ร้านปานทิพย์ step นี้นะครับผม